เดี๋ยวเราต้องสัมภาษณ์เจ้าถิ่นนะครับว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าโฆะพะโด๊ะมันมาจากแปลว่าอะไร
โคนี่คำว่าโคนี่แปลว่าวัดนะครับส่วนมากจะเราสังเกตพอที่รูปมันเป็นของโคบือ
โค
อ๋อ
โคนี่แปลว่าวัด
โคแปลว่าวัด
พะโดนี่ ปากยอมันแปลว่าใหญ่หลวงเนี่ย
พะโดของผมก็พะโดเหมือนกันนะ
อ่า
ซื้อเลย บรรยากาศข้างบนนี้จะประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ครับเป็นหมอกเป็นหมอกเป็นเหมยครับ
ตลอดปีเลยคราวแล้วผมมามันก็อย่างเงี้ย
อากาศเย็นครับแม่ครับ
อ๋อ โอ้ยดูดูบรรยากาศ โอ้โหบรรยากาศมันสุดยอดเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมากกุ้ยเต้เลยนะ
เพราะมันคือการท่องเที่ยวเชิงทำเวลา เข้าใจไป
เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้ครับเพราะว่าแม่ค้าน่ารักนะครับ
สนน้ำมันเต้าใด
กะเพราหมูกรอบ
สองข้างตาตีเขาว่างาม
อ่าไข่ไข่ดาวด้วยครับ
บ่หันขี้บ่หันตด
มาละคันนึงละยังไง
ยางก็ขึ้นรวดเร็วบุญได้ตั้งใจที่จะทำเวลา
วันตีนี่บ้างเหรอ ออกทริปก้าพี่ ตื่นไปทำงานยังไม่เคยเช้าขนาดนี้เลยนะเว้ยชิบหาย
วันติดนี้สู่เขาว่างก่อ ไปออกทริปกันบ่ นัดกันไว้ก็ตีปั๊มเดิม รักษาเวลา
อ่าตอนนี้ก็อยู่ที่สถานีแรกนะครับอ่าเซเว่น เซเว่น ทางตอนนี้อยู่ ทางไปดอยหล่อนะครับ รออ่าผู้เฒ่าแม็กนะครับคนหนึ่งเดี๋ยวเราจะมีอยู่สามคันนะตอนนี้เราอยู่สองคันละ พี จี วัน คันหนึ่งแล้วก็ ซี ที หนึ่งสองห้าคันหนึ่งนะครับ ดูเสื้อมันจะเหมือนเหมือนกันหน่อย อ่าพี่อมรครับอ่าวัดที่เราจะไปนี้ชื่อว่าวัดอะไรครับ
โคพโดครับ
วัดโฆะพะโด๊ะมันแปลว่าอะไรครับ
ไม่รู้ครับเป็นปากกาปากปากกากยอ แล้วก็
อ๋อ
คือมันเขาเรียกว่าเป็นวัดสองแผ่นดิน
อ่านนะ
คือหมายถึงว่าถ้าขึ้นไปอยู่ที่บนวัดอะเราจะเห็นพม่าด้วย
อ่าเห็นพม่าด้วย
แต่แต่ว่ามันเป็นวัดที่อยู่ระหว่าง เขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่กับจังหวัดตาก
อ่านี่แหละฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูว่าทำไมเราถึงดันด้นไปนะครับวัดนี้มันก็ไม่ได้จะเดินทางไปกันง่ายๆ อ่าสำหรับผู้มีบุญเท่านั้นที่จะถึงนะครับ
เพราะว่ามีพวกจะไปส่งพวกไม่มีบุญนะครับเพราะรอบที่แล้วไปรถเสียครับจะถึงวัดอยู่แล้วประมาณ สองกิโลนี่แหละจะถึงวัดอยู่แล้วรถพังก่อน
รถหลุ ใจไม่ถึงเลย
อ่า ตอนนี้รอมองมองแม็กคนเดียวครับมอง ขึ้นต้นด้วยหมองนี่ต้องคิดว่า นัดหกโมงมันน่าจะมาหกโมงครึ่งครับ
หมองแม็ก
หมองแม็ก
นัดกันไว้ก็ตีปันเดิม ฮักษาเวลาตุยเนอ คิดถึงแฮงที่เคยได้กำคันเร่งที่เคยได้บิด เช็ค รถเช็คราดีดี จะไปให้มันได้รู้กลางดอย
แล้วตอนนี้ผมมาเติมน้ำมันที่ปั๊มที่อมก๋อยนะครับ
เพราะมัน
ปั๊มสุดท้ายตรงนี้ละ นี่ อมก๋อยพัฒนามากเลยครับ ตอนนี้ขี่รถมานี่ มีทุกอย่างอ่ะ ตอนนี้ มีแถวเต็นท์รถด้วยนะครับ อมก๋อยมันน่าจะเชื่อ มีเต็นท์มีเต็นท์รถกระบะ แม่งก่อนมีเต็นท์รถมีโรงแรมด้วยอ่ะเดี๋ยวธรรมดาละ เดี๋ยวเราจะกินร้านนี้ครับ เพราะว่าแม่ค้าน่ารักนะครับ เอาอ่า กะเพราหมูกรอบ อ่าไข่ไข่ดาวด้วยครับ เออเออก็ยังอย่ามาต่อโต๊ะกันอยู่ก็กินให้มันจบจบกันแล้ว ได้หรอได้ได้ได้
โอเคนึกว่าลืม
ครับอันนี้ชื่อ อันนี้ชื่อน้องอะไรครับ
น้องราม
น้องราม โอ้นะฮะ
นี่น้องแมวค่ะ
น้องราม น้องแมวนี่ไม่ไม่อ่านละน้องแมว อ่านน้องราม น้องราม พี่พี่พี่คนนี้เขาบอกว่าเขาชื่อน้องสีดา
พี่สีดา
ชื่อรามสิกาค่ะ
รามสีกาไม่ใช่พระรามชิบหาย
พระรามใช่ค่ะรามเหมือนพระราม
อ๋อรามเหมือนพระราม อันนี้พี่พี่พี่สีดา
พี่สีดา
อ่าพี่สีดา
คือบุกกล้วยดานะครับ
ลูกลูกลูกนอนอยู่ในเปลนะหลังบ้านนะคะ
โอ้อ่ะลองชิมเลยอะ ครับผม
กะเพราครับจะสู้กะเพราโหด
อร่อยไม่เหรอต้องว่าอร่อยแล้วครับ ตอนนี้ครับ ไม่ได้แล้วออกร้านไม่ได้นะครับ โอ้
ลำก็บอกว่าลำบัลลำก็บอกว่าลำ
ต้องบอกว่าลำอย่างเดียวครับ ออกร้านไม่ได้นะครับหำหัวเลยนะครับบอกให้
ใจ ใจ
การท่องเที่ยวเชิงทำเวลา
ของลำได้
เข้าใจไป เข้าใจมา
ตอนนี้เราอยู่ที่จุดชมวิวดอยมูเซอร์ดำนะครับนี่ ไม่ดูถนน ถนนเหมือนถนนลอยฟ้าเลยครับ ขี่ขึ้นมานี่โป้งขึ้นฟ้าเลยฮะนี่ ไปขึ้นปกกระเดกขึ้นบนดอยปิกขึ้นเลยฮะสาสาเหตุที่เขาเรียกว่า มูเซอร์ดำเพราะว่าเขาทำถ่าน
เขาเผาถ่านครับตอนนี้
เขาเผาถ่าน
ไหน ดำดำนะคะลุงนะคะดำดำ
ไม่มูมูเซอร์ดำอยู่จากฝั่งเพชร
เขาห้องอ่ะ อ๋อ
ถ้าขึ้นไปนี่หน่อยเนี่ยน่าลงฝั่งเพชร
ก็จะมีเจดีย์เดียวแม่ที่เจดีย์ไทยที่เจดีย์กันนะ
แล้วก็ คือม่อนจงม่อนจองก็มาตรงนี้แหละครับ
อ๋อม่อนจองก็มาที่นี่อ๋อนี่นะฮะ Google ลำพูน เป่ง Google
เอาง่ายๆมาเส้นเนี้ยหลับตาขี่ก็ได้อะผมมารอบนี้รอบที่ห้าแล้ว
ผมเยี่ยวออกมาเป็นแผนที่เลย
อ่ะ รู้หมดนะครับ
ดูอันนี้คือวิวดอย
แล้วลมเย็นไปเลยนะลมเย็น
ดอยมูเซอร์อากาศดีเลยค่ะบนดอยไม่มีคำว่าร้อนเลยนะคะเนี่ย
นี่โอ้โ
เฮ้ย
นี่
หดีว่ะ
แมว
ดูดิ
แมว
ขา
รีบครับเพราะว่าทริปนี้ของเราคือการท่องเที่ยวเชิงทำเวลารีบครับ
ค่ะ
สองข้าง ตั้งตีเขาว่างาม บ่หันขี้บ่หันตด ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วบทได้ตั้งใจที่จะทำเวลา
อ่า
เราจะไปขาไปนี่เดี๋ยวไปทางดีก่อนแล้วเดี๋ยวขากลับค่อยค่อยลง ไปไปทางดีพลิกทางดีเลยก็ได้เหรอแต่ว่ามันจะใกล้เลยกันก้าถ้าลงทางดินเนี่ย ลงทางดินนี่จะใกล้กว่า
ใกล้กว่าก็ประมาณนั้นนะครับมันก็จะ มันก็จะตั้งดีกว่า เออ มันก็จะตั้งดีกว่าครับตั้งดีไปเกิ่งหนึ่งอ่ะ
อ๋อ อ่ะผมเพิ่งรู้ว่า มันขึ้นได้สองทาง เป็นทางดินที่ข้างโรงพยาบาลนะครับแล้วก็อันนี้อ่าคุณบอยเขาพาผมขึ้นมา ขึ้นมาทางดีครับผมอันนี้อันนี้อันนี้เป็นห้องว่าเส้นเส้นไหนครับ
เส้นนี้บ้านอ่าบ้านท่ากระเชออกบาโกแล้วก็ขึ้นโคพันโดได้ครับ
อ๋อ
ท่ากระเช
เป็นเส้นทางที่ดีที่สุด
ระยะระระยะทาง
เอ้ยอันนี้น่าจะ
ประมาณ
สิบกว่าโลนะครับไปแฮมบักไก่ได้ได
อ๋อ
บาโกบาโกแล้วก็จะขึ้นโคพะโดแล้วครับ
อ๋อ
ไปบ้านบาโก
ก็ถือก็ถือว่าบักไก่แล้วเนาะ
ครับ
เป็นเส้นทางที่ดีที่สุด
เออดีก็ได้ครับพี่ครับพี่ตั้งนี่กะ
เฮ้ยปิดทางอื่นไง
เออแล้วแต่ครับ
โอ้ย เออปิดกระปุกเลย
คนละ กำพังนี้ก็ยอม
เออพี่อยากเห็นผู้แม่ก้นไหน
โอ้แล้วเมียมันล่ะ
ยังแม่ก้นพ่อกูไม่งานยังแม่ใส่สนับล้อ
<laughs> ถ้าไม่มีคนนำเนี่ย
เน่ถ้าไม่มีเน่
เออไม่มี navigator นี่คือแยกแยกในหมู่บ้านนี่คือเยอะเยอะมาก คือลงอ่ะนะลงในหมู่บ้านนั่นนะว่ามันลงไหนหรอกมันลงในหมู่บ้านนั่นอ่ะ
อาจจะอาจจะหลงได้ยังนะ
ไปก่อนเลย นั่นน่ะยืนขี่ซะด้วยแหมชิบหาย
มัน
ตายละนมยานหมดละไม่เหลือละ
เหมือนกับกับกำลังเร่งมันแบบตึงมืออยู่นะครับเนาะ
มาละคันหนึ่งละยังไง ครับบนนี้บรรยากาศโคตรดี ดูหมอกไหล ไหลเลยเนี่ย เห็นไหม ดูดิ เย็น ไหลสวยงาม โอ้ จะถึงแล้วครับจะถึงแล้วเดี๋ยวผมจะต้องดูว่าผมจะได้ใส่เสื้อกันฝนหรือเปล่า เดี๋ยวรอลุงแม็กเขาก่อน ผมจะไปเก็บรูปให้ลุงแม็ก
เดี๋ยวผมจะลองให้มันไปทาง ลายลายขวานะครับอืม อืม ขึ้นขวา ขึ้นขวาเลย มาครับ มาแล้วครับขึ้นขวาขึ้นขวาอย่างเดียว อ่า ขึ้นขวาอย่างเดียวไปขวาอย่างเดียวลายขวาอย่างเดียว ก้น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  ก้น
มาแล้วครับซุปเปอร์แม็ก ก้นหรือไม่คุณจะก้นหรือไม่ก้นไม่ก้นอะก้นไม่ก้นเออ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  โอ้โห ว้าเตียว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 เอ้ยยะเอ้ยยะ ถ้าเราอยู่บ้านเราจะไม่เห็นนะครับ อย่างเงี้ยบอกไว้ก่อน
เห็นค่ะเดี๋ยวส่งรูปไปให้ดู ต้องมาเก็บตูดเลยค่ะ
นั่งจะ โอ้ หมอกลงครับเนี่ยโอ้โห โอ้โห โอ้โหบรรยากาศมันสุดยอดเลยนะครับเนี่ย สุดยอดมากกุ้ยเต้เลยนะ โอ้โห โอ้โห เป็นเหมยเป็นหมอกครับตอนนี้ น้ำพัดเผอพัดเพอฮะ โอ้โหไม่เห็นอะไรเลยฮะมืดทึกเลยตอนนี้ โอ้ โห โอ้โหมาทันวิวอย่างสักอย่างเหมือนเก่า นี่คือวัดโคพาโดฮะ เรียบร้อย
มูเซอร์ครับ
กระดูกไง
อ๋อ
มูเซอร์ดำนี่แปลว่าอย่างอันนี้มันอยากให้หูอันนี้แปลว่าเผาถ่านถ่านนี่
จะใหญ่เนาะ
อ่ะ
อู้ไปเลย
ใช่ครับมูเซอร์ดำนี่มันเป็น
ชนเผ่า
ชนเผ่า
ชนเผ่ามัน
ชนเผ่าหนึ่ง
มูเซอร์ดำมูเซอร์แดงมันมีหลาย
อ้าวปูเป้งเอาไปเลยเผาถ่านใช่ไหม
เออนั่นแหละ
บอบอบอเพราะว่าคือคือเราอู้ว่าคือทุกคนแบบสนใจเราจะไปค้นหาว่า
มูเซอร์ มูเซอร์ดำมูเซอร์แดงเป็น
เป็นจะ อ่า มีนะมูเซอร์ดำแดงขาวเหลือง
ชนเผ่า
ใช่ครับ มันอู้มัน
เอ๊ะบอกแต่มูเซอร์ดำมูเซอร์แดงนี่ผม
มีเหลืองก็
ยังจะ
อัน
ขาวด้วย
ยังจะเชื่อมันอยู่กะ
นี้นี่บอกเหมือนกันนะ
ไม่เชื่อละทั้งอย่าง
มีก็ผีตำเลือดนะมึง
ยังจะเชื่อมีมันอยู่
อ๋อ โคไปว่าวัด
โคกแล้ววัดครับ
ถ้าสมมติว่าเราอยู่ตรงลำปูนอ่ะโคยังไม่ยังเงานี่คือโคนี่คือวัด
เนี่ย
โควัด
ไปใจไปใจโอ้ไปเลย
โคพะโดวัดหลวงวัดหลวง
เออวัดหลวง
พวกใครมาเสียสตางค์ตกเหี่ยตกหายมาเฮากับป้าอุ้ยบ้านเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวผมสัมภาษณ์คุณแม็กนะครับว่า
ทางดีไม่มีเซ
ครับ
ว่าโม่งอันจัดใหญ่นะผมเห็นอยู่นะโม่งอ่ะแล้ว
เว่น
ครับ
คุณนี่คือลงโม่งอย่างเดียวเลย
ลงโม่งอย่างเดียวครับเพราะเพราะเพราะผมผมกลัวผมเป็นห่วงภรรยาไว้ก่อนครับ
ขี่มานะมันจะ โผ มันจะพอถนนมาพอมันจะชอบโผล่อยู่ไงไปดูหัวข้างๆนี่เนี่ย
เออแล้วก็โม่งโม่งอันจะบเล็กบเล่นกับผมก็หันอยู่อ่ะมันก็ล้มอยู่อ่ะ
อ๋อ ไปว่า
ใจเกียร์พัดลมไอเสีย ก็มันที่ฝามันโป่งมันเอียงยาวอย่างเดียว เอาของแท้มันใจเกียร์สองสองสามเออติด
และเราจะไปเดินชมพระธาตุกันนะฮะ
เพราะมันเป็นอย่างนี้แล้วเนี่ย
ออกไปนี่นะวิวที่เนี่ยจะเหมาะ
แดดมีลุ่มนี่
ผมจะพาเดินชม พระธาตุ วัดโฆะพะโด๊ะโคแปลว่าวัดพะโดแปลว่าใหญ่
วิวดีอ่ะอากาศก็ดีวิวก็ดีอ่ะ
โอ้โห อันนี้เอาไปเป็นนางนพมาศมูเซอร์ได้ก่อน
คุ้มคุ้มคุ้มกับค่าน้ำมัน
เออ
เดินไปไหนนู่นน่ะเนี่ยเนี่ยแดดข้างล่างเนี่ยแดดนี่ไอ้หันแดดหรอมองมาแดด ไอไอฝั่งซ้ายนี่จะเป็นหมอกนะคะฝั่งขวานี่จะเป็นแดดคุณจะไปฝั่งไหนคะคุณจะกลับไหนคะ
เอาดูหมดนะครับจะดูหมดนะครับ กับฝั่งแดดฮะ ไปถ่ายพระฤาษีบนละ เฮ้ยอ่ะ โอ้โหสปอตไลท์ใหญ่เนอะ บนวัดนี่เขาใช้โซลาร์เซลล์นะเห็นไหมบนนั้น เออไอเพลงละสองแผ่นดินสามแผ่นดินพี่ตรงไหน
ต้องพอเนี่ยพอเองพอ
อ๋อฟังนี่เหรอ
ที่นี่จะส่งแผ่นดินแล้วครับอันนี้จังหวัดตาก หลังหน้าข้างนี้จังหวัดตากครับด้านหลังแล้วก็พูดเป็นจังหวัดเชียงใหม่
แล้วพม่าเหรอเพื่อนว่ามีพม่าเหรอ
ไม่ใช่พม่าครับไม่ใช่พม่า
มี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 จานพม่าตัวเอง
น้ำน้ำหันแล้วครับ
พม่าแม่แม่
เอออันนั้นเป็นตากเนาะอันนี้เชียงใหม่เป็นมีแดด ตากจะตากจะตากจะมีหมอก
กั้นด้วยด้วยภูเขาลูกนี้
เออเออภูเขา
แดดอยู่ห้าแล้วน่ะ นี่ก็ได้เวลาเดินทางกลับแล้วนะครับดูสภาพบรรยากาศ แล้วพบกันใหม่ครับสำหรับโคพะโด ไปแล้วฮะไปแล้วฮะยังไงฮะก้นไหมฮะก้นไหมก้นตีนลงตะตะตะ ไม่ไม่ไม่ตะเลยนะฮะโอ้โหโชว์ครับโชว์อันนี้คือโชว์โชว์กล้องฮะ เรามาดูกันว่าลุงแม็กจะมาแนวไหนครับ ยืนขี่มาแล้วครับ ไปแล้วครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ เออ นี่ เห็นกล้องไม่ได้ครับโอ้โห เอาโห เอาอะเอาอะเอาอะใช้เมียเดินแล้วครับตอนนี้ยูครับยู ยูครับผมถึงว่าแล้วลิงเนี่ยมันถึงบอกขึ้น โอ้โหคุณม่วนไหมครับ แต่ตายเอาละ
โอ้จุดถ่ายดีเนาะ
โหกะโหกะตอนนี้แหงรถผมจะหมดแล้วหรอ ถ้าซ่อนสองวันนี้หมดแน่ ไปเรียบร้อย อ่ะแล้วตอนนี้ผมลงมา ถึงพื้นที่ราบเป็นที่เรียบร้อยครับตอนนี้เราผมอยู่บ้านแม่ตื่น ลุงแม็กกับพี่ประมวลยังอยู่ด้านบนอยู่นะครับ รอแป๊บนึงนี่ผมก็หำฝนมา ว่าจะไม่เจอฝนละยังมา นี่ <laughs> โดนโดนฝนซะแล้ว
อ้าวแม่ค้ามาแล้วรอกินผัดไทยเลยเนี่ย
รอนานหรือยังคะ
รอได้สักแป๊บแล้วครับ
ค่ะ เดี๋ยวทำให้กินนะคะเอาเมนูอะไรดีคะ
จ้า เอาผัดไทยเลยผัดไทยห่อไข่
ได้เลยค่ะ
เนี่ย จิกมาแล้วได้ใช้อ่ะ
พริกมาเลยได้ใช้
จิกที่ล้านมา อ๋ออันนี้บางเหลือ หายแล้วครับโรบินฮูด <laughs> เออ นี่ผมจะให้ดูนี่เห็นไหมทางนู้นอ่ะ มันตกแล้วฝั่งนู้นอ่ะ นี่ถ้าไม่แปลงร่างตรงนี้นะคือเดี๋ยว เดี๋ยวจอดนะครับเดี๋ยวจอด
ร้อยครับผม
เรียบร้อยกับว่ามาสับ
ครบรถครับครบรถ
ป้าแมวไงฮะ
ร้อนร้อน
ยังไม่เสร็จเลยค่ะ ช่วยเหลือตัวเองและช่วยเหลือผัวด้วยค่ะ
ได้ยินข่าวว่ามดมดลูกสดมดลูกสดออกมาจริงไหมครับ
เกือบแล้ว
เกือบละ
เฮ้ย ว่ามันยังมาเปี้ยวๆ
เพราะมันคือการท่องเที่ยวเชิงทำเวลา เข้าใจไป เข้าใจมา บ่สนน้ำมันเต้าใด สองข้างตาตีเขาว่างามบ่หันขี้บ่หันตด ทุกอย่างเกิดขึ้นรวดเร็วบ่ได้ตั้งใจที่จะทำเวลา แต่จุดหมายยังอีกไกล คือเฮาต้องไปฝ่าฟัน เมฆตีลอยอยู่หลายดอย
ถีบไปถีบไปอ้าวอ้าวอ้าวเออยัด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 เออ
ลำธารต้นไม้และสายลม
พอดีมันขึ้นดอยสูงมันไม่ค่อยมีแรงนะครับอันนี้ก็ต้องใช้
ทุกยากเพียงใด คือเฮาได้ไปต่อปอ
อย่างช่วย เกียร์หนึ่งเห็นไหมเกียร์หนึ่งนะเขาก็เกียร์หนึ่งกัน
การท่องเที่ยวเชิงทำเวลา
ขึ้นเรื่อยๆตอนนี้ โอ้